แล้วกันเพื่อที่จะเก็บ 3 ชิ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองคูปองมากนะ มาทำการสุ่มไปเลยนะคะ ครั้งที่ 1 เราจะได้เป็นอะไรทำการวาดยันนะคะ โอ้ไปออกมาออกหน่อย ขอทีเดียวได้ป่ะแบบ 20 ชิ้นได้ไหมมีไหมมาแบบนี้ได้ไหม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการDREAM MEE นะคะ คือ เป็นไม่สบายนะคะ หวัดลงคอนะ วันนี้ก็จะมาพูดแบบไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ก็จะมาทำการรีวิววงแหวนแอสซาซินนะคะ เพียง 30 คูปองกิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 10 นะคะจนถึงวันที่ 16 กันยายนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า วงแหวนแอสซาซินเนี่ยจะมี skin อะไรบ้างจะสวยแค่ไหนนะคะ แล้วก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะคลิปที่แล้วก็อาจจะมีคนมาบ่นนะ อาจจะเกิดการเข้าใจผิดนิดหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
เรากดมาตรง item นะคะ มาทำการซื้อแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงที่ลดราคานะคะ เหลือ 75 คูปองจาก 150 คูปองนะคะ ซึ่งมันจะลดทุกๆ ครั้งนะคะ ที่วงแหวนเวทมากดเปิดไปได้มาแล้วนะคะ 25 คัมภีร์ กดคลิกเข้ามาเลย คือเราไม่ได้ใช้โปรแกรมเปลี่ยนเสียงนะทุกคน เสียงเราเป็นนี้นะ เพราะว่าวันลงคอนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ 95 คัมภีร์นะคะ จากคัมภีร์ที่เก็บสะสมมานะคะ จาก Royal Pass skin ที่เรายังไม่มีนะคะ ก็คือตัว ROE น้องอ้อยของเรานั่นเองเป็น skin ระดับ Legend นะคะ เคยมาแบบๆนะ ราคาประมาณ 390 คูปองนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นราคาประมาณ 250 คูปองว่าเป็น skin ระดับ Legend นะคะ แล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์ด้วย สิ่งที่เราอยากได้ในวันนี้นะคะ ไม่ใช่ skin นะ ก็คือรูปโปรไฟล์แพนด้ากับกรอบโปรไฟล์นั่นเอง มันจะออกเนี่ยแบบไซเบอร์ ซึ่งมีอยู่แค่ 3 skin นะทุกคนจะมีนาคอสซูก้า แล้วก็ ROE นะ แล้วก็เป็นตาเชิญชิ้นส่วนประกอบ skin ของตัวน้องอ้อยนะคะ เรามาแลกกันดีกว่า กรอบโปรไฟล์นะคะ ใช้อยู่ทั้งหมด 63 ชิ้นคือแพงมาก แพงมากนะเอ้ยไม่ใช่แพงมากแบบใช้เยอะมากนะคะ ซึ่งรูปโปรไฟล์ใช้แค่ 3 ชิ้นนะ คือแบบดีมากนะคะ แล้วถ้าเต้นใช้ 4 นะ skin ก็ 18 นะคะ ที่เล่นนี่คือรูปโปรไฟล์นะคะ เพราะว่าส่วนตัวนะไม่ค่อยเล่นตัวน้องอ้อยอยู่แล้วนะคะ ก็อยากได้เป็นรูปโปรไฟล์ใช้แบบน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะเรามาทำการ สุ่มวงแหวนกันดีกว่านะคะ เรามาดูเข้าสู่ episode เปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับใครที่ อยากรู้นะเนี่ยเปอร์เซ็นต์เขาจะบอกตรงนี้นะคะกรอบโปรไฟล์ 0.05 ก็จะได้เป็นกรงเล็บนะคะ อยู่ที่ 72% ซึ่งเฉลี่ยก็คือสุ่ม 5 ครั้งเนี่ยจะออกอยู่ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มเป็นทีละครั้งแล้วกัน เพื่อที่จะเก็บ 3 ชิ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองคูปองมากนะ มาทำการสุ่มไปเลยนะคะ ครั้งที่ 1 เราจะได้เป็นอะไรทำการวาดยันนะคะ โอ้ไปออกมาออกหน่อย ขอทีเดียวได้ป่ะแบบ 20 ชิ้นได้ไหมมีไหมมาแบบนี้ได้ไหม นี่ได้กรงเล็บมา 1 ชิ้นนะคะ ไปสุ่มอีกยาวๆ มาดูกันว่าจะอยู่ที่กี่ขู่จะอยู่ที่กี่คัมภีร์นะ ก็แล้วแต่ดวง ID ของทุกคนด้วยนะคะ ก็ได้รูนนะมาครั้งนี้ไปแบบเร็วๆนะคะ เราคิดว่าเราได้กรงเล็บแน่นอนเลยใช่ปะ จะได้เป็นรูน โอ้ย เกินไปปะ เฮ้ย เกินไปไหม อาจจะได้ 2 ชิ้นหรือเปล่า คือสุ่มเนี่ยมันทรมานหัวใจมาก นี่ไง เราว่าละ ตอนนี้นะคะ เราใช้ไปทั้งหมด เราสุ่มไปกี่ครั้งนะทุกคน เราสุ่มไป 3 ครั้งนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 15 คัมภีร์เดี๋ยวเราลองคำนวณนะคะ ตอนแรกมีอยู่ 95 นะคะ เอ้ย ใช้ไป 20 คัมภีร์ดิ ใช้ไปประมาณ 20 คัมภีร์นะคะ ได้อันนี้มา 3 ชิ้นนะกรงเล็บมา 3 ชิ้นนะคะ เรามาทำการแลกเป็นรูปโปรไฟล์กันดีกว่า เพราะว่า อันนั้นแหละ ตามที่เหตุผลที่ให้ไปเมื่อต้นคลิปนะคะทุกคน กดแลกไป แลกไปแล้วปึ๊บ เปิดเลย นี่ อุ้ย เป็นรูปโปรไฟล์แบบมีไฟอย่างนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราลองเอาไปตั้งดีกว่า จะสวยมาก สวยมากๆนะคะ เรากดมา ช่วงนี้เรารู้สึกว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาเล่น ROV มากสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแบบ ชีวิตมัน ไม่ค่อยว่างนะทุกคน ก็ใช้งานไปนะคะ นี่ก็จะสวยแบบนี้เลยสำหรับรูปโปรไฟล์ของตัวแพนด้าซูดูทุกคนมันอุ้ยคุ้มนะแค่ 20 คัมภีร์ได้เป็นรูปโปรไฟล์วิบวับแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะลองใส่กรอบวิบวับดูนะคะ เพื่อให้มันอุ้ยอันนี้แบบเข้ากับธีมเลยสีฟ้านะคะ เป็นลิเลียนกรอบลิเลียนาเวฟนะ นี่เรามีกรอบเยอะมาก โอ้ยนี่นี่นี่โอ้โหวิบวับอย่างแรงนะคะ คือเราเคยไปสุ่มกรอบวิบวับหมด 8,000 นะ ใครที่ยังไม่ดูก็ฝากไปดูด้วยนะคะ ให้กำลังใจกัน ในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ เราจะหากรอบที่มัน มีแบบอะไรขยับขยับนิดนึงนะ ให้มันสวยๆนะคะ เข้ากับ รูปโปรไฟล์ ซึ่งรูปโปรไฟล์นี้สวยมากนะ เราชอบมาก โอเค เราชอบสุดๆนะคะ กับรูปโปรไฟล์แพนด้า คือใส่เงี้ยรู้สึกแบบสวยมากนะคะ เรามาพูดถึง episode skin กันดีกว่า เราคิดว่าแบบ ถ้าเอาไปสุ่มแล้วก็ได้เป็นกรอบโปรไฟล์ของแพนด้าเนี่ย น่าจะสวยนะ น่าจะเข้ากันเลยนะคะเนี่ย เรามาพูดถึง episode ของ skin นะคะ ซึ่ง skin เนี่ยชอบมาในช่วงลดราคานะคะสำหรับใครที่ไม่ได้อยากลุ้น <laughs> เป็นกรอบโปรไฟล์ หรือว่าจะเป็นท่าเต้นหรือว่าชิ้นส่วนอะไรเงี้ย เราแนะนำว่าให้ซื้อกิจกรรมตอนที่มันกลับมาดีกว่านะคะ ราคา skin นะคะ25จะอยู่ที่ประมาณ มันใช้ 18 ชิ้นคูณ 6 นะคะ เราต้องคิดก่อนนะว่ามันจะสุ่มประมาณ ราคา skin นะคะ จะตีราคาให้อยู่ที่ 450 คูปองนะคะ ได้ skin แน่นอน อาจจะราคาต่ำกว่านี้นะ ถ้ามีแบบคัมภีร์ขั้นสูงที่ลดราคาอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันนะ ก็จะมาเรื่อยๆนะคะ ตรงร้านไอเทมตรงนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ กดเปิดกระดิ่งนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ